สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องๆวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกัน
วันนี้เราจะมารีวิวของเล่น
ว้าว มาดูตัวแรกกันเลยน้องชิต้า
fish ปลา
ว้าว แกะกันเลยวู
สี
้ว้าว มาแกะ เอ้ยไม่ใช่วู้มีไฟมีเสียงด้วย เป็นไงล่ะ โหเฟี้ยวสุดไปเลย มาต่อไปเรามาดูเจ้ากระต่ายสีขาวกัน
rabbit
มาเปิดยังไงคะเนี่ย นี่ไง
มันต้องหาง
ว้าวอุ้ยกระโดดได้ด้วยน่ารักจังเลย โอ้โห มาต่อมาเรามาดูเจ้า ปูสีเขียวกัน
แครบ
แคบปู ว้าวร้องเพลงได้ด้วยอ่าต่อมา น้องหมาตีลังกาได้จ้า โอ้โห โอ้ย เปิดแล้ว
น่ะ
โอ้โห ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะชิต้า
กระโดดแล้วกระโดดแล้ว ปิ
ว้าว น่ารักจังเลย มีขนด้วย ต่อมา น้องหมูสีชมพู ว้าว น่ารักอีกแล้ว โอ้โห อันนี้เป็นเดินแบบช้าๆนะคะหืมน่ารักอีกแล้ว ต่อมา มาดูน้อง อันนี้คืออะไรคะชิต้า
แมมมอส
โอ้โห แมมมอสเหรอ ว้าว มีตาที่ไฟด้วย เอ้ย มีไฟที่ตา
มีตา
ว้าว มา ปิด ต่อมาเรามาดู ว้าว เขาเรียกว่าอะไรคะตัวนี้ สีแดงเชียว
buffalo
ว้าว buffalo สีแดง
เล
red มาเรามาดูตัวสุดท้ายกันเถอะอู้อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
elephant
ว้าว สีเหลืองสวยเลยอ่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย